สวัสดีครับ มากินมื้อเที่ยงกันครับ บ่ายโมงแล้วนะครับนะ วันนี้ดูโทรมๆนิดนึงนะครับ ผมยุ่งๆ <laughs> ไม่ได้ตัดผมมา สามเดือนแล้วนะครับนะวันนี้เรามี อาหารที่ เป็นมื้อเที่ยงของเรานะครับ ก็คือข้าวนะครับ ดูวันนี้กินข้าวเยอะเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็มีไข่เจียวหมูสับนะครับ ชิ้นโตๆนะครับนะ แล้วก็มีผักกาดดองนะครับนะไม่รู้ว่า ทดแทนผักได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ไปซื้อผักมาเลยนะครับช่วงนี้ โอเค นะครับนะ ก็กินข้าวกันเลยดีกว่านะครับนะ มีข้าวของเรานะครับ ผักกาดดองแล้วก็ไข่เจียวหมูสับนะครับโอ้มีพริกด้วยนะครับ โอ้ ครับ อะไรโต๊ะเราเองนะครับ โอเค อิตาลาคิมา สึ นะครับ อืม อืมกรอบมากๆเลยครับ วันนี้วัน ทานาบาตะ festival ในญี่ปุ่นนะครับ ขอให้ทุกคน สมหวังทุกประการนะครับนะ สิ่งที่เรา ปรารถนานะครับ ขอให้เป็นจริงนะครับ โดยเฉพาะการขอให้โควิดนะครับ หายไปนะครับ แล้วก็ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงครับ อืม วันนี้ จะพยายามไม่ ไม่ใช้ซอสพริกนะครับนะ จะได้ ชิมรสชาติ ที่แท้จริงนะครับว่า ไข่เจียวหมูสับเราเป็นยังไงนะครับ จะรู้สึกเค็มนิดนึง อืม อาจารย์ผมบอกว่า ผมอะ ไม่ familiar to use chopstick หรือเปล่านะครับ ก็เราใช้ตามสไตล์ของเรานะครับ ทุกครั้งที่ ที่หยิบตะเกียบ มาคีบอาหารเนี่ย จะนึกถึงอาจารย์ตลอดเลยนะครับ ผมแบบ เป็นคนทำกับข้าวที่ถ้าเมนูไหนที่มันต้องใส่พริกไทยเนี่ยผมจะใส่เข้าไปเยอะมากนะครับ จนมี <laughs> รุ่นพี่ ทักบอกว่าเฮ้ย เอ็งทำขวดพริกไทยหล่นลงไปหรือเปล่า คือพริกไทยอ่ะ เอ่อเขาจะมีอัลคาลอยด์ตัวหนึ่งชื่อพิปเปอรีนที่มันเผ็ดร้อนนะ ก็มีน้ำมันหอมระเหยอะไรเงี้ยทำให้มันรู้สึก หอมนะครับเวลาเรามาใส่ในอาหาร เราเห็นว่ามันจะมีพริกไทยขาวพริกไทยดำใช่ไหมครับนะซึ่ง พริกไทยขาวเนี่ยหรือบางคนเรียกพริกไทยร่อนเนี่ย ก็จะเป็นพริกไทยในส่วนของเมล็ดข้างในนะครับก็คือเขาเขาจะเก็บพริกไทยที่สุกสีแดงแล้วนะครับมาเลาะเอาเปลือกออก หรือเนื้อผลนะออกออกไปนะครับหรือเหลือแต่เมล็ด แล้วก็มันก็จะมีสีขาวเนาะแล้วก็ ก็จะเอาไปตากแห้งแล้วก็บดเป็นผงนะครับนะ มาเป็นพริกไทยขาวที่เรากินกันนะครับ ส่วนพริกไทยดำเนี่ย ก็คือเขาไม่เอาเนื้อออกนะครับนะยังมีผิวมีเนื้อผล แล้วก็ไป อบแห้งตากแห้งเลยนะครับ มันจะมีสี คล้ำๆดำๆนะครับ พอไปบดปุ๊บเนี่ย ก็จะมีสีดำนะครับ เราก็เลยเรียกว่าพริกไทยดำนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือต้นเดียวกันครับ ผมรู้แล้วทำไม คนที่ คนที่ ชอบชอบเว้นมื้อเช้าเนี่ย เพราะว่าเรา เรากินมื้อเย็นค่อนข้างเยอะ พอกินมื้อเย็นค่อนข้างเยอะปุ๊บเนี่ย ตื่นเช้ามาก็จะไม่ค่อยหิวมากนะครับ อย่างมากสุดก็ กินน้ำชากาแฟหรือขนมสักชิ้นหนึ่งเนี่ยก็คือเพียงพอละก็คือไม่หิว แต่ถ้าเกิดว่า เราควบคุมมื้อเย็นนะครับนะของวันก่อนหน้านี้นะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยไม่กินเลยนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยจะหิวมากเลยนะครับ แล้วเราก็จะกินมื้อเช้าได้ ได้ได้ได้เยอะกว่าปกตินะครับ หรือจริงๆมันก็คือปกตินะครับนะแต่ว่าเราอาจจะไปคุ้นชินกับการกิน มื้อเย็นที่หนักนะครับนะก็จะทำให้ มื้อเช้าในวันถัดไปเนี่ยเรากินได้น้อยนะครับ ซึ่งตามหลักเนี่ย เราต้องกินมื้อเช้าให้เยอะไว้ครับ โดยเฉพาะพวกโปรตีนครับ บางคนเนี่ย กิน กาแฟร้อนนะครับหนึ่งแก้วกับปาท่องโก๋สักชิ้นสองชิ้นเนี่ย โปรตีนน้อยมากเลยนะครับ แล้วก็การที่เรากิน มื้อเช้าน้อยเนี่ย เราก็จะไปเพิ่ม มื้อเที่ยงกับมื้อเย็นนะครับก็เป็นผลนะครับกระทบไป นะเป็นวงจรแบบนี้ กลายเป็นว่าเป็นความคุ้นชินของเราไปแล้วนะครับที่ไปกินมื้อเย็นเป็นมื้อหนักนะครับ ซึ่งถ้าเกิด เป็นว่า มื้อเย็นเป็นมื้อหนักแล้วเรากินเลทด้วยนะครับนะ ก็ยิ่งทำให้ มีโอกาสเกิด โรคต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นการเกิดกรดไหลย้อนอะไรเงี้ยครับเพราะว่าถ้าเกิด กินมื้อหนักแล้วก็ยังย่อยไม่หมดเลยแล้วเราไป เข้านอนแล้วนะครับนะกรดก็เกิดการกรดไหลย้อนได้นะครับ อืม กรอบมาก ติดฟัน ก็เสร็จสิ้นสำหรับมื้อเที่ยงวันนี้นะครับนะอย่าลืมนะครับ ต้องดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะครับ ถ้าเป็นตอนเรียนเนี่ย สมัยผมเรียนเนี่ย เอ่อเราจะมี ไม่ใช่เราสิโรงอาหารนะครับสมัย ที่โรงอาหารเนี่ยเขาจะมี เครื่องเครื่องจ่าย น้ำร้อนน้ำเย็นนะครับแล้วก็มีพวกชาเขียวให้ด้วย นะครับซึ่งซึ่ง จะไม่คิดค่าบริการก็คือฟรีนะครับ กินได้ไม่อั้นเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนเราก็จะมีน้ำเย็นใช่ไหมครับช่วงหน้าหนาวนี่โอ้โห ชาเขียวร้อนนี้นะครับ ขายดีมากนะครับนะ ซึ่งซึ่ง ก็รู้สึกดีเพราะว่าในชาเขียวเองก็จะมีสารที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็กินแล้วรู้สึกสดชื่นนะครับนะ เตือนแล้วนะครับนะอีกสิบนาทีมีประชุมนะครับนะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันโอกาสหน้าครับบ๊ายบายครับ